วันนี้ก็จะมารีวิว naruto ninja storm revolution นะครับ สำหรับภาคนี้ก็น่าจะเป็นภาคที่ห้าของ Storm แล้วนะ เอ้ย ใช่วะ เอ้ย อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ ได้ยินมาจากเพื่อนอีกทีนึง มาลองเล่นกัน โหลด finish อันเนี้ยผมลง save ไว้แล้วนะ คือแบบว่า คือจะมีทุกตัว ทุกตัวที่ลง save ไว้ เออ อ่า อันนี้ Ninja World นะ FreeBattle นี้อะไร Ninja Episode อันนี้ก็แบบเก่าๆเลย คล้ายๆเก่า Storm สามนะ เออ ก็ลองเข้าไป FreeBattle อ่า วี เอส Battle คอมแน่นอนครับ เพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่น single single กับทีมนี่ อ๋อ ทีมมันก็ซิงเกิลก็เดียว เออ แล้วผมจะเล่นลองเล่นแบบทีมดูแล้วกัน เห็นเพื่อนมันบอกว่ามีอะไรนะ นารูโตะใช่ไหม นาโตะกับซาสึเกะมันเข้ากัน ซากุระด้วยเหรอ อ่ะ อ่ะ ลองซากุระด้วย ไอ ไอ อันคู่ที่สองนี่คือเอา เอาอะไรดี ซึนาเดะ ซึนาเดะกับไออะไรมันชื่ออะไรเนี่ย อะไรนะ อ่านไม่ออก จำชื่อไม่ได้ด้วย อ่ะ อ่ะ กดแม่งไปเถอะ เออ นั่นแหละ มา มาดูกันเลย ด่านไหนดี ด่านไหนดี มันไม่มีน้ำตกที่มันสู้กันหรอ ตอนที่ซาสึเกะสู้กับนารูโตะ หาไม่เจอ ช่างแม่ง กดมั่ว นี่กัน หมู่บ้านนี่แหละ ดีสุดละ นารูโตะ ซากุระนี่มันศิษย์น้องศิษย์มาเริ่มกันเลย แดดหลบตีอันตีแม่งเลย เอ้ยไม่ใช่อันตีพูดผิด เขาเรียกว่าอะไร เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เอาชื่อไม่ได้ มันจะมีท่าเรียกอยู่นะ อันเนี้ย โอโรจิมารุ อือหัวขาดครับ ยังมีต่อยเหรอ ว่าตัวแค่นี้ก็ตายแล้วนะ
あとは好きにしろ。
ตำรวจช่วยด้วย ซาสึเกะมาโอ้โห ซึนาเดะแม่ง ทำลายผู้หญิง ทืบ
手裏剣
กระเซ็นชูเคน
忍法ドッキリ。
โดนเมื่อกี้นี่โคตรเจ็บอะ นี่นี่นี่ชูเคนกัน
準備よし。
อะไรวะเลือดจะหมดแล้วทำไมกากจัง พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวแม่งแม่งตายเดี๋ยวจีเราจีระยะจะว่า ฆ่าเมียจีระยะเอ้ยไม่ใช่ อืมซากุระต่อยหน้ายุบไม่โดนเหรอ ชาร์จมานาก่อนเอ้ยไม่ใช่จากกะ ดักหลังครับตุยหลัง เอ้าเชี่ยไม่โดนเหรอ
あとは好きにしろ。
決めるぜ。
ขออีกทีนึงนี่นี่ยำตะบันหน้าให้อือ เรียบร้อยขาอันเชิญ เด็ดโกสุเกะลุกละ ดึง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  โก คามาชิมันชื่ออะไรกามาคิจิเหรอเออ นี่ครบเลยสี่คนหล่อมากคาคาชิตาข้างเดียว <laughs> บึ้ม เรียบร้อย โชราลิ
あとは好きにしろ。
俺はどの先代も超える火影になる。
งอเราตัวบอกไม่เล่นนะครับไม่เล็กครับ ต่อไปเราจะมาเล่นแบบไหนดี เอาตัวอะไรดีอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีคอมโบอะไรมั่งอ่ะไหนลองกดมั่วๆรู้กัน อะไรอ่ะรี รีรันทัวเฮียอะไรเนี่ยกดแม่งอ่ะเออใช่ด้วย <coughs> ช้าจุ่มเอามาละ เอาเป็นยังไงดีอะ เนี่ยอยากเล่นนี้อ่ะเอ้ยไม่เอาไม่เท่ กาลาเนี่ยกาลา แป๊บนึงนะมันจะมีอะไรห้าคางงี้ห้าคางงี้อยู่นะวะไอสัตว์หางก็มีเหรอวะภาคนี้โคตรโหดเลยเอ้ยผมอยากอยากเห็นมานานแล้ว นี่มาดาระเนี่ย มาดาระกับไอ้เชี่ยเนี่ยโอบิโตะอ่ะเออแม่งสู้แม่งมัน combo กันแบบว่า เพื่อนผมบอกว่าเท่มากอ่ะ ผมจะลองดู เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิแล้วผมก็ไปเจอมาอันนึงที่มันมี มีอะไรนะ มันชื่ออะไรมินาโตะหนึ่งตัว มินาโตะแล้วก็เอ้ยไม่ใช่มินาโตะ ไออาจารย์เนี่ยอะไรอะ อิลูกะเอออิลูกะแล้วก็ naruto แล้วก็ไอเนี่ยไอเด็กเนี่ยโฮโลฮามารุเนี่ย เออเนี่ยมัน combo กันแล้วโคตรทุเรศอะเดี๋ยวลองดู <laughs> จี้สัตว์ ด่านไหนดีเปลี่ยนด่านมั่ง นี่แล้วกันป่าไม้ เอ้ยแต่ผู้ชมคงไม่เห็นหรอกเพราะว่า เล่นกับคอมคอมแม่งใช้ท่ากากแม่งเล่นไม่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวอีกการนึงผมเล่นให้ดูแล้วกัน ก่อนปิดคลิป
戦闘開始。やる。
โดนปะวะ โอ้ไม่โดน naruto แม่งมากัน แป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับเมื่อกี้ แม่เรียก
やる。
โดนเถอะโดนไหม นี่เนี่ยท่าโคตรจังไรครับแป๊บเดียวตาย โคตรเท่อะ เหมือนอุกกาบาตอะ บึ้ม
ここまでだ。このタイミングか。
อะไรวะเนี่ย ทอเทพเจ้าสายฟ้า
失せろ。
บึ้มหัวแตก นี่เลือดมันจะหมดแล้วอะไรวะโคตรไวเลย
してやろうか。一気に攻め込むぞ。
อ่ะผมจะปิดด้วยท่าใหญ่ขอชาร์จมานาก่อนเอ้ยจักระ โดนเถอะโดนเถอะ โอ้โหไม่หลบได้
仕留める。
อีกทีนึง เรียบร้อย เจาะเจาะสองแล้ว อีกทีนึง แปลงร่างเอ้ยไม่ใช่แปลงร่างดิ โทบิ ซิง ไอ้นี่มันยังเรียกว่าโทบิอยู่เลย
まるでかつての 俺の ようになったな、
You look at me from again Obito
オビト。
เรียบร้อย
勝負あり。
โชว์ไล นี่เดี๋ยวผมจะเล่น combo ของอีลูกาให้ดู จังไรมากครับ ก่อนปิดคลิป เอ้ากดผิด อือหือ
戦闘開始。
รีรีรี ใช่ป่าวะ อ่าใช่ นี่ก็จะตีสี่แล้วนะ ง่วงสุดๆ เอ้ยนึง มันเป็นมีให้เปลี่ยน skill ด้วยนี่ว่า เอ้ยไม่ใช่เรียก skill ดิ skin เอ้ย skin ก็มาครับดิ เฮ้ยนาโตะร่างนี้ เอ้ยร่างนี้ก็เท่นะ เอ้ยขอดูซากุระมั่งดิซากุระมีอะไรดีมั่งวะ โอ้เซ็กซี่ โอ้หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ งั้นงั้นน่ะซากุระ ไม่เห็นมีไม่เหมือนสตอมสามเลยสตอมสามมีใส่บิกินี่ด้วย โนโนฮามารุ อีลูกะ เจอใครดี ใครโหดๆ อีเอ็นอีโนมันมี skill อะไรมั้งวะ งั้นงั้น อีนี่มันอะไรอะ อันจากะเหรอ ไม่เคยดู อันนี้ภาคภาคสัตว์หางไม่ได้ดูเท่าไหร่ ช่างแม่งไม่เล่น นี่ตัวเอกของเราตอนแรกอะ ร่างไหนดี โอ้ร่างนี้ไม่เฟี้ยว นี่ร่างงูด้วย มาเดี๋ยวรู้กัน จะรู้ซึ้งกับคาถาเซียน ที่ได้สืบทอดจากจิระยะยาฮ่าฮ่าฮ่า
戦闘開始。これはどうだ。
หลบก่อนท่ามันแรง อุ้ยโดนจนได้ ไหนดู นี่นะ ดูนะ นี่ ดูท่าด้วยนะ ก็ถามว่าหาลันจวน สุดยอด พลัง พลังของความลามกนะครับ
こっちだ。やってやる。
อีกรอบ อีกรอบ ดูไม่ชัด ถ้าดูไม่ชัด จะให้ดูอีกรอบนึง หือ มาเป็นดุน โอ้โห สุดยอด
本命はこっちだってばよ。
อีกแค่ เรียบร้อย อะไรใช้สองทีแม่งจะตายอยู่แล้ว
頑張る。
หลบทัน
こっちだ。無駄だといいのに。やってやる。
เจาะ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 นี่ไอ้แยกล่างไม่รู้กี่ล่างแม่งแยกโคตรเยอะเลย ปิดท่าใหญ่เลยนะ ปิดท่าของnarutoดีกว่า ท่านั้นมันแรงเกิน เดี๋ยวตาย อุ้ย บึ้ม เอ้า ตายปะน่ะ เฮ้ย เลือดแค่นั้นยังเหลืออีกเหรอ อีกรอบแล้วกัน
いつくば。
เอ้า ยังไม่ทำอะไรเลย ต่อยหมัดเดียวตายเลย
サンキューな。
ชนะง่ายมากนะครับ เพื่อนๆก็หาโหลดได้นะครับ ทั่วไป Steam Wallet อะไรเงี้ย ฝากเขาซื้อฝากอะไรได้ ซื้อของแท้มั่งครับ โอเค มีอะไรสอบถามได้ เอ่อ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ